ขั้นแรกต้อง ห้อยบังโคลนกันเลย เก็บบังโคลนก่อน รักษาบังโคลนดีๆ มา วันนี้มาดูเจ้าเด็กก้ากันบ้าง GXZ 320 สงสัยจะเป็นเครื่องเดิมเนี่ย 320 นู่นที่หมาย ที่หมายที่เดิมนะที่หมายเนาะ แล้วลูกพี่แกจะเอากี่รอบ ฝีมือ วัยรุ่นกันบ้าง ไปเลยลูกพี่ ล็อกเลย ยังไม่ปลดเบรกมันถอยดันไม่ไปเด้ แกล็อกเลย ล็อกล็อก บ่เล่นเอวอ่อนเล่นเอวแข็งแล้ว สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ช่องออมสินออนทัวร์นะพี่น้องชาว YouTube ยาวเลยลูกพี่ ฝีมือ ลูกพี่ก็ต้องเปิดประตูส่องไปด้วยด้วย เที่ยวแรกเที่ยวแรก เที่ยวแรกเที่ยวแรกไปตามไปดูกัน โอ้ นี่คือแน่นอนอยู่เด้นน พี่แกล็อกหางได้คันเมื่อวานคันเขียวล็อกไม่ได้เดี๋ยวล็อกลูกไม่ได้อันนี้ล็อกได้อยู่ นี่ลูกพี่แกจะลงไหนเด้อคนเช็คเที่ยวอยู่ไหนไม่รู้ ผมมีหน้าที่มานำเสนอเนาะไปลูกพี่ไป แกรอบเดียวนะ ไปลูกพี่ยาวไป เขาไม่ตามไปหรอกมันฝนตกมันไปไม่ได้พี่น้อง ฝีมืออยู่ลูกพี่แกหจก วัชิ วัชระวัชิระบ่กำพล ทำไมอ่านยากแท้ วัชิระกำพลโอ้ลื่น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  ลื่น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 ยังไม่ถึงที่หมายบ่พี่ ลื่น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  บ่เขาในก็ลูกพี่ มันเข้าลึกไม่ได้บ่ นี่ นี่ มึงจะจื้อวะ หอดไปลูกพี่ อีกหน่อยไม่ได้ไปลูกพี่ พี่แกไม่เข้าแล้วมันเข้ามาถึงแล้วลูกพี่แกว่า แฝดสี่เด้อ มาโยกมาลูกพี่ เรียบร้อยเด้อ เลยแก้ว ไปกันบ้างลูกพี่ พอลูกพี่พอลงหมดแล้ว ลงหมดแล้วเด้อ เอาลูกพี่แกไม่อยู่เด้อ 3 ยี่ หมดแล้วมั้งลูกพี่
ครับ
หมดแล้วมั้ง
ฮะ
หมดแล้วมั้ง
ครับยัง
หมูยังว่ามาติ หมูยังว่ามาติ
ยัง รออีกสองคนกำลังตามมา
นี่ไปดูเลยหมดหรือยังแกว่า เป็นกระบะ3 มิตรนะพี่น้องนะรับประกัน2 ปี3 มิตรแท้เลย วชิรกำพลวชินกำพล อันนี้ติดบังโคลนหน่อย ของดังของติดแบนนะ ลงมาเรียบร้อยแล้ว ลงแบบนิ่มๆเลย ไปลูกพี่ เดี๋ยวมารอดูแม่กันนะพี่น้องเดี๋ยวมารอดูแม่กัน แล้วลูกพี่กำลังปลดลูกอยู่ แอบขวาบ่ลูกพี่ รอลูกพี่ก่อน ลูกพี่แกจะดันถึงไหมมาดูกันด้วย ทางก็มีลื่นๆหน่อย นี่มีลื่นๆตรงนี้ สงสัยแกจะดันเข้ามุมนู้น หรือประมาณสัก 5 6เมื่อวานนี้มา3เป็น4ประมาณ6พ่วงนะ เอาดินมาดิน10พ่วง อีก6พ่วงใช่ป่ะ เสียงอะไรลูกพี่ เสียงอะไรลูกพี่ ทำไมเสียงเพราะแต่เสียงอะไร สัญญาณอะไรเนาะ สัญญาณรถไฟจะออกบ่ มาลูกพี่มาจะดีล่ะ รถไฟจะออกเลยแกว่า มาแล้ว เสียงลม ดันยาวมาลูกพี่ ไม่รู้คันไหนจะมาเด้อไม่รู้ล็อกกี้มาเลยแต่ตอนนี้เด็กก้ามาก่อน เป็นกันส้นใหม่แล้วรอเด้อ ยาวเลยลูกพี่ รับรองไม่มีลื่น ไม่มีติดลม ชอบมุมไหนเลือกเอาเลยลูกพี่เจ้า โอ้ กล้องพี่น้องเลย84เด้อ ออกทั้งหมดทั้ง4ท่อเลย ข้างในเลยบ่ลูกพี่ ข้างในเลยเด้อลูกพี่เด้อ ไม่ลื่นนะ ไม่ลื่นนะไม่ลื่นนะ ระวังหลุมข้างในด้วยลูกพี่เด้อ พอลูกพี่ยกเลย พอลูกพี่พอ โอ้ตัวแรงเลย มีลูกพี่ใหญ่นั่งเฝ้าหน้ากระจกให้3ตัว4ตัว โอ้ ดำขึ้นโคตรเร็วเลย ตีท้ายให้ฟังหน่อยลูกพี่ หมดละมั้งลูกพี่ หมดแล้วลูกพี่มา พี่จะต้องไปดูให้แน่ใจก่อนนะ เดี๋ยวค่อยไปดูก่อนใช่ป่ะเดี๋ยวหมดไม่หมดเดี๋ยวรู้กัน เดี๋ยวค่อยไปดูเองใช่ป่ะ ลูกพี่แกมาแล้ว ดูมันจะลื่นไหมตรงนี้นะจะลื่นออกได้ไหม เดี๋ยวลูกพี่แกว่าคงสบายแหละสบายสบายเป็นรถ10 ล้อนะไม่เหมือน6 ล้อเลย โอ้ นี่แหละมันถึงจะลง หมดแล้วลูกพี่ลงเลยมา เลยพี่ไปเลย ไม่ลื่นนะ เดี๋ยวดูลูกพี่ถอยเสียบกัน ลูกพี่แกจะรอบเดียวไหม เอาลูกพี่แกไปตั้งลำมาก่อน มาลูกพี่ก็ต้องมาปลดตัวนี้ก่อนเนี่ย ที่สงสัยจะทีเดียวมั้งนะลูกพี่แกมาจ่อไว้แล้วดิ ปกตินะ ต้องลงมาดูก่อนบางทีมันล็อกบางทีมันไม่ล็อกเลยกรึบกรึบ พี่แกฝีมือแล้วเนาะ มันมีลำโพงใหญ่ด้วย ยังไม่ล็อกลูกพี่ กระชากมาหน่อยลูกพี่ กระตุ้นมาหน่อยมันยังไม่ลงล็อกเลยลูกพี่ ลงแล้วบ่ลูกพี่ ต่อสายให้หมดเลย ลืมต่อสายไม่ได้เลย เป็นหัวเตปเปอร์นะตัวนี้นะ นี่ต้องใช้เป็นสายน้ำมันนะ นี่ อันนี้เป็นสายลมกับสายไฟ สายสองสายใหญ่เป็นสายน้ำมัน ไปอีกสองสายอีกสามสายนี่เป็นลมกับไฟ น้อยนะลูกพี่แกทีเดียวเอาอยู่ ต้องดูดีๆนะมันเข้าล็อกมันไหมไม่งั้นเบรกไม่อยู่นะ อะไรอีกลูกพี่ เป็นอะไร เราต้องหาที่เกาะ ไม่งั้นมันหนีบ
เซ็นตัวป่ะครับเนี่ย
ไหน
รอป๋าสินบอกครับ
เรียบร้อยนะพี่น้องนะ รอเซ็นบิน รอกลับไม่ต้องเซ็นบินก่อน แล้วคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะพี่น้องนะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะกับออมสินออนทัวร์ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะพี่น้องนะ เดี๋ยวพาไปดูหาปลา